สวัสดีค่ะ พบกับการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากเนื้อหาที่น่าสนใจกันค่ะ เราอยู่กับรายงานประจำปี 2567 ของบริษัทบางกอกแล็ปแอนด์คอสเมติคจำกัดมหาชน หรือ BLC ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี ในฐานะบริษัทด้านยาและเวชภัณฑ์ของไทย เอกสารฉบับนี้ไม่ใช่แค่รายงานตัวเลขผลประกอบการนะคะ แต่ยังเหมือนเล่าเรื่องราว กลยุทธ์ แล้วก็ทิศทางของบริษัทด้วย โดยเฉพาะที่เขาเน้นเรื่องความยั่งยืน เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังข้อมูลเหล่านี้บ้าง
ใช่ครับ คือพอเปิดดูเนี่ย สิ่งแรกที่น่าสนใจเลยคือจุดประสงค์หลักของ BLC นะครับ ที่เขาบอกว่า trusted solutions for lifelong well-being หรือก็คือการเป็นคำตอบที่ไว้วางใจได้เพื่อสุขภาวะที่ดีตลอดชีวิต ซึ่งมันชัดเจนว่าเขาไม่ได้มองแค่ขายยา แต่มองไปถึงการดูแลสุขภาพคนตลอดช่วงชีวิตเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทสังคมผู้สูงวัย หรือ Aging Society ที่กำลังเป็นโจทย์ใหญ่ของบ้านเราตอนนี้เลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำความเข้าใจที่มาที่ไปของ BLC กันนิดหนึ่งก่อนนะคะ บริษัทนี้เขาก่อตั้งมานานแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่ปี 2535 ใช่ไหมคะ โดยกลุ่มเภสัชกร เริ่มจากผลิตยาแผนปัจจุบันทั่ว ๆ ไป
ใช่ครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ นะ คือช่วงหลัง ๆ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2552 ที่ BLC เริ่มหันมาจับเรื่องสมุนไพรอย่างจริงจังมากขึ้น คือเขาเอาวัตถุดิบในประเทศเนี่ยมาผสมผสานกับเทคโนโลยีเภสัชกรรมสมัยใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นการสร้างความแตกต่างที่น่าสนใจนะครับ เพราะมันเหมือนเชื่อมภูมิปัญญาไทยเข้ากับนวัตกรรม
อืมอืม การที่เขามีศูนย์วิจัย BLC ของตัวเอง แล้วก็ยังรับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากข้างนอกด้วย อันนี้น่าจะสะท้อนว่าเขามุ่งมั่นจะพัฒนานวัตกรรมเอง ไม่ใช่แค่ผลิตตามสูตรเดิมๆนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วเรื่องคุณภาพนี่ก็ดูจะเน้นมาก สังเกตจากมาตรฐานต่างๆ ที่เขาได้รับการรับรอง ทั้ง GMP ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆ ในอุตสาหกรรมยา แล้วก็มี ISO อีกหลายตัวเลย ตั้งแต่ห้องแลบ ISO IEC 10025 ไปจนถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ISO 140001 การมีมาตรฐานเยอะขนาดนี้ มันก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือได้มาก ทั้งตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็องค์กรเองด้วยครับ
ค่ะ แล้วปัจจุบันพอร์ตสินค้าของ BLC หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ มันสะท้อนการผสมผสานที่ว่าเมื่อกี้ไหมคะ
สะท้อนชัดเจนเลยครับ แบ่งง่ายๆก็ 2 กลุ่มใหญ่ๆ นะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มผลิตภัณฑ์ยา อันนี้ก็ครบเลยทั้งยาแผนปัจจุบันที่เป็นยาสามัญ generic แล้วก็ยาสามัญใหม่ new generic แล้วก็มียาสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงสำคัญอย่างพวกเจลพลิกแก้ปวดแคปซิก้าอะไรพวกนั้น แล้วก็มียาสำหรับสัตว์ด้วยนะครับ ส่วนอีกกลุ่มก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆ พวกเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แล้วก็สินค้าอื่นๆ เช่นเจลหล่อลื่น สเปรย์กันยุงอะไรแบบนี้ จะเห็นว่ามีความหลากหลาย แต่ก็ยังอยู่ในธีมสุขภาพ สุขภาวะที่ดีนี่แหละครับ
หมุนภายในพอร์ตเดียวกันนี้น่าสนใจนะคะ มันเหมือนเดินสองขาเลย ขาหนึ่งคือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ อีกขาก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วทิศทางหรือวิสัยทัศน์ของบริษัทล่ะคะ สะท้อนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ในวิสัยทัศน์เขาเขียนไว้ชัดเลยครับว่า เป็นผู้นำการคิดค้นนวัตกรรม เป็นธุรกิจธรรมาภิบาล บูรณาการภูมิปัญญาไทย สร้างคุณประโยชน์ให้ผู้บริโภค คำว่าบูรณาการภูมิปัญญาไทยนี่มาชัดเลยครับ แสดงว่าสมุนไพรไม่ใช่แค่สินค้าเสริม แต่เป็นแกนหลักอย่างหนึ่ง ควบคู่ไปกับการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็เรื่องธรรมาภิบาลด้วย
พอพูดถึงเรื่องการเติบโตกลยุทธ์ 777 ในช่วงปี 68 ถึง 72 นี่ฟังดูทะเยอทะยานมากเลยนะคะ รายได้โตจาก 7 บริษัทใน 7 ช่องทางจาก 7 กลุ่มผลิตภัณฑ์ มันดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีความเสี่ยงเรื่องแบบว่าทรัพยากรมันจะกระจายไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือการต้องโตหลาย ๆ ทางพร้อม ๆ กันเนี่ย มันก็มีความท้าทายอยู่แล้วล่ะครับ แต่ถ้าเราไปดูไส้ในจริง ๆ นะ กลยุทธ์เขาพยายามจะครอบคลุมทั้งการโตจากฐานเดิม แล้วก็หาแหล่งรายได้ใหม่ ๆ ด้วย อย่างการเพิ่มยอดขายจากลูกค้าเดิมเนี่ย ก็มีทั้งใช้สินค้าเดิม แต่ปรับทีมขายให้เข้มข้นขึ้น กับการออกสินค้าใหม่ โดยต่อยอดจากแบรนด์เดิมที่คนรู้จักอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ส่วนการเพิ่มยอดขายจากลูกค้าใหม่ อันนี้ก็มีหลายทางเลย ทั้งบุกออนไลน์ผ่านบริษัทลูก BKD Viva แล้วก็ขยายตลาดต่างประเทศด้วย แล้วก็มีการรับจ้างผลิตหรือ OEM ซึ่งอันนี้ก็ช่วยใช้กำลังการผลิตที่มีอยู่ให้คุ้มค่าขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่น่าจับตามองมาก ๆ คือการต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มูลค่าสูงขึ้น เช่นการขยับจากยาสามัญธรรมดา ไปสู่ยาพวกชีววัตถุ biopharmaceuticals แล้วก็การรุกตลาดผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง ซึ่งตลาดนี้กำลังโตเร็วมากเลยครับ
อืม
การมีหลาย ๆ เครื่องยนต์แบบนี้มันก็อาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะ แต่ก็จริงอย่างที่คุณว่าคือต้องบริหารจัดการให้ดี ไม่ให้ทรัพยากรหรือว่าโฟกัสมันกระจัดกระจายไป
ค่ะ แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา มีหมุดหมายสำคัญสำคัญอะไรที่พอจะสะท้อนกลยุทธ์ หรือการเติบโตแบบนี้บ้างคะ ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
มีหลายเหตุการณ์เลยครับที่น่าสนใจ ถ้าให้เลือกที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญนะครับ ก็เช่น การที่เขาไปร่วมมือกับมอขอนแก่นนำงานวิจัยพริกยอดสนเข็ม 80 มาพัฒนาเป็นเจลพริกแคปซิค่า อันนี้ถือเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะ ของการเอางานวิจัยบนหิ้งมาทำขายจริง แล้วก็เป็นจุดเริ่มที่ทำให้แบรนด์ยาสมุนไพรเขาแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะจำได้เลยตัวนี้
แล้วก็การได้รับรางวัลด้านคุณภาพอย่างต่อเนื่อง เช่น FDA Quality Awards หลายปีซ้อน หรือ Prime Minister Herbal Awards อันนี้ก็ตอกย้ำเรื่องมาตรฐานความน่าเชื่อถือ ซึ่งสำคัญมากในธุรกิจยา
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่ามองการไกลนะครับ สอดรับกับเทรนด์ ESG ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และก้าวสำคัญล่าสุดเลยก็คือการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือ IPO ในปี 2566 ซึ่งนอกจากจะช่วยให้เขาระดมทุนไปใช้เติบโตต่อได้แล้วเนี่ย ยังเป็นการยกระดับเรื่องมาตรฐานการกำกับดูแลกิจการหรือ CG ไปในตัวด้วยครับ
การเข้าตลาดนี้เองนะคะ ที่น่าจะทำให้หลาย ๆ คนหันมาสนใจ BLC มากขึ้น แล้วผลประกอบการในปี 2567 ซึ่งก็เป็นปีแรก ๆ หลัง IPO เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ สะท้อนความคาดหวังหรือกลยุทธ์ที่วางไว้ไหม
ผลประกอบการปี 67 ถือว่าออกมาดีเลยนะครับ รายได้จากการขายและบริการอยู่ที่ 1,557 ล้านบาท โตขึ้น 10.7%จากปีก่อนหน้า ส่วนกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 176.1 ล้านบาท อันนี้เพิ่มขึ้นถึง 16.8%เลยนะครับ ซึ่งการที่กำไรโตเร็วกว่ารายได้เนี่ยก็น่าสนใจครับ
โอ้ใช่ค่ะกำไรโตได้ดีกว่ารายได้อีกนะคะ มีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษคะ เป็นเรื่องการบริหารจัดการต้นทุน หรือว่าอัตรากำไรมันดีขึ้น
มาจากหลาย ๆ ส่วนประกอบกันครับ ทั้งตัวยอดขายเองที่โตขึ้น จากการมีคู่ค้าเพิ่มขึ้น ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ความต้องการยาที่สูงขึ้นตามเทรนด์สุขภาพอยู่แล้ว แล้วก็กลยุทธ์การตลาดที่เขาเน้นมากขึ้นด้วย ทั้งออนไลน์ผ่าน BKD Viva แล้วก็การเจาะตลาดต่างประเทศแบบ B2B ที่เรียกว่า Business to Professional
ค่ะ
ส่วนเรื่องอัตรากำไรขั้นต้นหรือ Gross Profit Margin ปี 67 อยู่ที่ 56.0%อันนี้ลดลงนิดหน่อยจากปีก่อนที่ 56.3%สาเหตุหลักๆ ก็มาจากต้นทุนวัตถุดิบบางตัวสูงขึ้น แล้วก็มีเรื่องค่าเงินบาทอ่อนตัวช่วงต้นปีด้วย แต่พอไตรมาสสุดท้ายก็เห็นว่าปรับตัวดีขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่จุดที่มาช่วยหนุนกำไรสุทธิให้โตได้เยอะอย่างมีนัยสำคัญเลยก็คือ ต้นทุนทางการเงินครับ ที่ลดลงไปถึง 51.8%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อันนี้เพราะว่าเขานำเงินที่ได้จาก IPO ส่วนหนึ่งไปชำระคืนเงินกู้สถาบันการเงินทำให้ภาระดอกเบี้ยจ่ายมาลดลงไปเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นผลบวกโดยตรงจากการเข้าตลาดเลย
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการเติบโตของรายได้ก็มาจากธุรกิจหลักของเขา ส่วนกำไรที่โตขึ้นมาเยอะๆเนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากโครงสร้างทางการเงินที่ดีขึ้นหลัง IPO นั่นเอง แล้วเงิน IPO ส่วนที่เหลือล่ะคะ ณ สิ้นปี 67 บริษัทเขาเอาไปใช้ทำอะไรต่อตามแผนบ้างคะ
ครับ ตามรายงานนะสิ้นปี 67 เนี่ย เขาใช้เงิน IPO ไปแล้วประมาณ 197 ล้านบาท จากยอดสุทธิที่ได้มาราวๆ 1,200 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็เป็นการลงทุนในโครงการในอนาคต อย่างที่เคยวางแผนไว้คือการเตรียมสร้างโรงงานผลิตยาแห่งใหม่ เพื่อรองรับการเติบโต แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปชำระคืนหนี้เงินกู้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เงินส่วนที่เหลือก็เก็บไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียน แล้วก็รอลงทุนตามแผนต่อไป ซึ่งตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อครับว่า จะสามารถนำเงินไปลงทุนสร้างการเติบโตได้ตามแผนที่วางไว้จริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ การเติบโตของบริษัทเองก็ต้องพึ่งพาสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ภาพรวมอุตสาหกรรมยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เราคุยกันมาเนี่ย แนวโน้มมันเป็นยังไงบ้างคะ มันส่งผลดีหรือเป็นความท้าทายกับ BLC ยังไงบ้าง
คือแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ BLC เขาทำอยู่เนี่ย ก็มีทั้งโอกาสและก็ความท้าทายที่ต่างกันไปนะครับ อย่างยาแผนปัจจุบัน อันนี้ยังไงก็เป็นตลาดใหญ่ แล้วก็ยังโตต่อเนื่อง จากปัจจัยที่เราก็รู้ๆกันอยู่ทั้งสังคมสูงวัย โรค NCDs ที่เยอะขึ้น การเข้าถึงประกันสุขภาพ หรือแม้แต่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แต่แน่นอนว่าการแข่งขันก็สูงมากเหมือนกัน แล้วก็มีแรงกดดันเรื่องต้นทุนที่สูงขึ้น ทั้งจากมาตรฐานการผลิต GMP PICS ที่เข้มงวดขึ้น แล้วก็พวกข้อกำหนดด้าน ESG ด้วย
ค่ะ
ส่วนยาสมุนไพร อันนี้เป็นตลาดที่มีเสน่ห์นะ ได้แรงหนุนจากกระแสสุขภาพ การแพทย์ทางเลือก แล้วก็นโยบายรัฐที่สนับสนุน แต่ความท้าทายก็คือ จะทำยังไงให้คุณภาพมันเป็นที่ยอมรับในระดับสากลจริง ๆ แล้วก็แข่งขันกับสมุนไพรจากต่างประเทศ หรือสินค้าทดแทนอื่น ๆ ได้
อืม
ยาสำหรับสัตว์อันนี้เป็นดาวรุ่งเลยครับ ตลาดสัตว์เลี้ยงนี่โตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ จากเทรนด์ Pet Humanization ที่คนเลี้ยงเหมือนลูกอะ่ะ แล้วก็ Patriarchy ที่แบบว่ายอมจ่ายไม่อั้นเพราะสัตว์เลี้ยงทำให้ตลาดยาหรือผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่โตตามไปด้วยเยอะเลย แต่ก็ต้องแข่งกับรายใหญ่ ๆ ที่มีอยู่เดิมนะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ทาสหมาทาสแมวเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็มีเครื่องสำอาง อันนี้ฟื้นตัวแล้วหลังโควิด แต่การแข่งขันนี่ดุเดือดสุดๆ โดยเฉพาะจากแบรนด์จีน และเทรนด์หมุนเปลี่ยนเร็วมากจริงๆ Fast Beauty ต้องปรับตัวตลอด แถมผู้บริโภคยุคนี้ก็มองหาผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย
ค่ะ
สุดท้ายคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อันนี้ก็เติบโตดีเหมือนกัน จากสังคมสูงวัยและก็เทรนด์ดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน มีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาตลอด แต่เราต้องสร้างความแตกต่าง สร้างความน่าเชื่อถือ ท่ามกลางสินค้าที่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายในตลาดครับ
ฟังดูเหมือน BLC นี่เขาอยู่ในสมรภูมิที่มีทั้งโอกาสให้เติบโตแล้วก็มีความท้าทายสูงในทุกๆ ด้านเลยนะคะ แล้วเรื่องความยั่งยืนหรือ ESG ที่ตอนนี้เหมือนกับเป็นใบอนุญาตในการทำธุรกิจไปแล้วเนี่ย BLC เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แค่ไหนคะในทางปฏิบัติจริง
ดูจากในรายงานแล้วเนี่ย ผมว่าเขาให้ความสำคัญอย่างจริงจังเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแส มีนโยบายออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเลย 9 ด้าน ครอบคลุมทั้งสิ่งแวดล้อม E สังคม S แล้วก็บรรชาธิบาล G และที่สำคัญคือมีการตั้งเป้าหมายระยะยาวที่วัดผลได้ค่อนข้างชัดเจนด้วยครับ ไม่ใช่แค่พูดลอยๆ
เป้าหมายที่ว่านี่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มีหลายตัวเลยครับ อย่างด้านสิ่งแวดล้อมเขาตั้งเป้า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อน้ำหนักผลิตภัณฑ์ปีละ 5%แล้วก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้ได้ไม่น้อยกว่า 50%ด้านสังคมก็มีเป้าเรื่องความพึงพอใจลูกค้าต้องมากกว่า 85%ความพึงพอใจพนักงานก็ต้องมากกว่า 90%ชั่วโมงอบรมพนักงานเฉลี่ยก็ต้องเกิน 85 ชั่วโมงต่อปี แล้วก็อุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ ด้านเศรษฐกิจหรือธรรมาภิบาลก็มีเป้าเรื่องการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ต่อเนื่อง ต้องไม่มีสินค้าโดนเรียกคืนด้านคุณภาพ หรือว่าต้องไม่มีการละเมิดจรรยาบรรณคอร์รัปชันอะไรพวกนี้ครับ
การตั้งเป้าก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่การทำให้ได้ตามเป้าก็เป็นอีกเรื่อง ผลงานปี 2567 ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะทำได้ตามเป้าไหม
ทำได้ดีเกินคาดในบางเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก Scope 1 กับ 2 ต่อน้ำหนักผลิตภัณฑ์ ลดลงไปถึง 12.98%เทียบกับปีก่อน อันนี้คือดีกว่าเป้า 5%ที่ตั้งไว้เยอะเลย ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็การจัดการของเสียน้ำเสียที่ทำได้ดีตามมาตรฐาน ISO 14001 ด้วย
โห เก่งจังเลยค่ะ
ส่วนด้านสังคมก็ทำได้ตามเป้าในหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างความพึงพอใจพนักงานได้ 90.29%ไม่มีอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงาน อันนี้ก็ทำได้ตามเป้า ไม่มีข้อร้องเรียนด้านผลิตภัณฑ์ ส่วนชั่วโมงอบรมพนักงาน 83 ชั่วโมงคนปี กับความพึงพอใจลูกค้า 84%อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงเป้าหมายมาก ๆ แล้ว ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าที่จับต้องได้ครับ
การที่เขาทำได้ดีเรื่องลดก๊าซเรือนกระจกนี่น่าสนใจนะคะ เพราะในอนาคตมันอาจจะเป็นข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน หรือว่าช่วยลดความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ด้วย พูดถึงความเสี่ยงพอดีเลย BLC เขามีการประเมินแล้วก็จัดการความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญยังไงบ้างคะ
เขามีกระบวนการบริหารความเสี่ยงที่เป็นระบบนะครับ ตามหลักสากลเลย คือใช้ COSO ERM แล้วก็มีโมเดล Three Lines of Defense ด้วย ความเสี่ยงหลักๆ ที่เขาระบุไว้ก็มีหลายด้านครับ ทั้งด้านกลยุทธ์ เช่น ความเสี่ยงที่ผลิตภัณฑ์ใหม่อาจจะไม่สำเร็จในตลาด เขาก็มีคณะกรรมการมาพิจารณาโดยเฉพาะ หรือการใช้โรงงานใหม่ล่าช้า ก็มีทีมติดตามใกล้ชิด หรือแม้แต่ประเด็นเรื่อง Carbon Footprint ที่อาจจะกระทบภาพลักษณ์ ก็หันไปใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น
ค่ะ
ด้านปฏิบัติการก็มีความเสี่ยงเรื่องสินค้าคงคลังมากเกินไป ก็ปรับปรุงการพยากรณ์ยอดขาย หรือภัยคุกคามทางไซเบอร์ อันนี้ก็มีนโยบายควบคุม มีการซ้อมแผน หรือสินค้าค้างสต็อกขายไม่ออก ก็พยายามหาทางระบาย หรือเจรจาปรับปริมาณการซื้อกับซัพพลายเออร์ ด้านการเงินก็มีความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของต้นทุนทางการเงิน ก็ต้องวางแผนให้รัดกุม ด้านกฎระเบียบก็ความเสี่ยงเรื่องคุณภาพสินค้า หรืออาจจะไปละเมิดสิทธิบัตรคนอื่น อันนี้ก็ต้องควบคุมคุณภาพเข้มงวด แล้วก็ตรวจสอบเรื่องสิทธิบัตรให้ดีก่อนผลิต โดยรวมคือเขามองความเสี่ยงไว้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ แล้วก็มีแนวทางจัดการที่ชัดเจน ซึ่งก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับบริษัทที่ต้องการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วก็ได้เห็นภาพ BLC ที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ เป็นบริษัทไทยที่มีรากฐานมาจากยาแผนปัจจุบัน แต่ก็กล้าที่จะแตกต่างด้วยการเอาสมุนไพรมาผสมผสานกับนวัตกรรม แล้วก็มีความมุ่งมั่นเรื่องคุณภาพ การเติบโตอย่างมีกลยุทธ์ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่อง ESG อย่างจริงจังด้วย ไม่ใช่แค่ตามกระแส
ใช่เลยครับ เป็นการเดินทางที่น่าสนใจนะครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ มาสู่การเป็นบริษัทมหาชน ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการดูแลสุขภาพคน แล้วก็พยายามสร้างสมดุลระหว่างการเติบโตทางธุรกิจ กับการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วย การที่ผลงานด้าน ESG บางอย่างทำได้ดีกว่าเป้าที่ตั้งไว้ มันก็อาจจะสะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ใส่ใจเรื่องนี้จริง ๆ ก็ได้ครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็หวังว่าน่าจะให้ภาพรวม แล้วก็แง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับ BLC ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าคิดต่อนะครับ คือด้วยกลยุทธ์ที่เขาเน้นหลายทางมาก ทั้งต่อยอดจากฐานเดิม บุกเบิกสมุนไพร ขยายไปต่างประเทศ รุกตลาดยาสัตว์ และยังมองไปถึงยาชีววัตถุอีก มันคือการเดินหน้าหลายทิศทางพร้อมๆกัน คำถามสำคัญที่น่าติดตามก็คือ ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรง และก็ภูมิทัศน์อุตสาหกรรมสุขภาพที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเนี่ย อะไรคือหมัดเด็ดจริง ๆ หรือว่านวัตกรรมเปลี่ยนเกม Game Changer ของ BLC ที่จะทำให้บริษัทโดดเด่น แล้วก็เติบโตได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว การบูรณาการสมุนไพรกับเทคโนโลยีขั้นสูง หรือการกระโดดเข้าไปในเวทีของยาชีววัตถุ จะเป็นคำตอบนั้นหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับในอนาคต